มาแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวันศุกร์แล้ววันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วค่ะเด็กๆ การบ้านของเรานะคะอยู่ในชุดที่ สิบแปด ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เตรียมใบงานขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อ่าถ้าเด็กๆเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะ เราไปอ่านคำสั่งพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ คำสั่งเขียนว่าให้นักเรียนเขียนตามรอยปะและวงกลมพยัญชนะที่หายไป อ่าเด็กๆคะเรามาช่วยกันหาพยัญชนะที่หายไปกันดีกว่าค่ะ เริ่มเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆกอไก่ใช่ไหมคะ ตัวต่อไปจะต้องเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ ขอไข่ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ตัวที่สามค่ะถึงจะเป็นตัวอะไรคะ ขอขวดนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า และเด็กๆเห็นไหมคะ ก็จะมีรอยปะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเขียนแบบนี้เลยค่ะ เขียนตามรอยปะ แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะตัวอะไรนะที่เราอ่านกันเมื่อกี้หายไปตัวอะไรคะ ขอไข่ใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็วงกลม รอบขอไข่ แบบนี้เลยค่ะ อ่า ต่อไปเรามาดูข้อที่สองพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ตัวแรกค่ะ ตัวอะไรคะ คอควายใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ตัวที่สองค่ะเด็กๆคะ ตัวอะไรคะ คอคนนั่นเองใช่ไหมคะ ตัวต่อไปตัวที่สามตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะคะเด็กๆ ตัวอะไรเอ่ย คอละคังใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆก็เขียนตามรอยปะแบบนี้เลยค่ะ อ่า เมื่อเด็กๆเขียนแบบนี้เสร็จแล้ว ตัวอะไรนะคะที่หายไปตัวอะไรคะ คอละคังค่ะเด็กๆ เราก็วงกลม รอบคอละคังแบบนี้เลยนะคะ เอ๊ะ เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สามข้อนี้ เด็กๆไปฝึกทำเองนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมถ่ายรูปตอนทำแล้วถ่ายรูปโชว์ผลงานมาให้คุณครูตูนดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตูนก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ